สวัสดีครับแพนบายดัตสบายกลับมาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับกับการปรับปรุงเครื่องตัดหญ้าค่าย Martens รุ่น ES511 ครับซึ่งจะลดการสั่นด้วยการเปลี่ยนมาใช้กกเพลาทรง G45L งานเทียบนะครับโดยก้านเดิมเนี่ยจะมีความยาว1.50 เมตรนะครับโต 28 หนา 2.0 มิลนะครับใช้บูทก้าน 6 จุดนะครับสิ่งที่มันต้องเอาออกไปก็คือตัวชุดกกเพลาทั้งชุดนะครับรวมถึงแกนเพลาด้วยนะครับแล้วก็ไปจัดชุดกกเพลา G45L งานเทียบมาใส่นะครับพร้อมกับแกนเพลาที่ยาว1.53 เมตรนะครับแต่ว่าตัวระยะชามคลัตช์เนี่ยถ้าเราเอายาว 12 มิลมันจะมีปัญหาติดกับแคร้งนะครับเพราะว่า บ่ารับกกเพลาของแคร้ง511 มันจะเตี้ยกว่าพวก 411 ทั่วไปอยู่ประมาณ 2 มิลนะครับดังนั้นก็ต้องไปหาถ้วยคลัตช์ที่มีระยะชามคลัตช์ไม่ลึกนะครับมาแล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการทดสอบนะครับประกอบเข้ากับตัวฐานกกเพลาแล้วก็ลองดูนะครับมันก็จะพบว่าได้ระยะชามคลัตช์เพียง 10.4 มิลลิเมตรนะครับมันก็จะไม่ครูดกับตัวแคร้งแล้วนะครับจากนั้นก็ไปกลึงก้านนะครับเพื่อ ทำร่องแหวนล็อกก้านนะครับเพื่อล็อก rotary link ของตัวกกเพลาทรง G45L นะครับจากนั้นก็ทำการประกอบทุกสิ่งอย่างเข้าด้วยกันนะครับเราก็จะได้ ชุดก้านของ ES511 ในรูปแบบกกเพลาทรง G45L นะครับรอการทดสอบต่อไป